ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง วันนี้ ช็อตที่3เป็นช็อตที่ เป็นปริศนาธรรม เหตุที่ว่าเป็นปริศนาธรรมเนี่ย ถ้า เราได้พิจารณา เราจะรู้ด้วยเหตุด้วยผลว่า ท่านไม่ได้สร้างไว้ให้เป็นสวยๆงามๆสร้างไว้เพื่อฆ่าเวลาไม่ใช่ แล้วท่านสร้างเมื่อไหร่ สร้างแต่ บรรพชาเป็น สามเณรครับ ตอนอายุ19มีแม่พิมพ์ด้วยนะครับ พระพิมพ์นี้ เรียกว่า พระสมเด็จ เกศบิด ท่านจะเขียนว่า แม่พิมพ์สมเด็จ ต่อ ข้างล่างรศ24เขียนไว้ทีหลังแม่พิมพ์นะครับรศ24เนี่ย ตอนเสด็จพ่อเจ้า บรรพชาเป็นสามเณรนะครับ จะเตรียมการกี่ปีผมก็ไม่ได้ทูลถาม เพราะว่า มันเป็นปกติต้องเตรียมการแน่นอนเพราะเรื่องอย่างนี้ บางทีไม่สมควรจะไปถามคิดเอาบ้างก็ได้ แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไร เรียกว่าสมเด็จเกศบิด เดี๋ยวผมจะแยกให้เห็นแม่พิมพ์ชัดเจนขึ้น ผมไม่ได้เอาดินน้ำมันมาปั๊มนะฮะ เพราะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่เรามีของจริง ถ้าใครอยากจะศึกษาอยากดูก็บอกมาเราจะให้ดู สมเด็จเกศบิดนะครับ ปัญหาจึงเกิดขึ้นว่า ทำไมเกศต้องบิด ทำไว้ทำไร เป็นปริศนาธรรมครับ ปริศนาธรรมในแง่ไหนในแง่มุมที่ว่า พระศาสนาเนี่ย จะมีอายุ โดยครบถ้วน 5,000 ปี หรือ 5,000 พรรษา แล้วก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าว่าง ศาสนา ทันดรกับสัทธทันดรกับ ช่วงนั้นจะไม่มีศาสนาผู้คนจะล้มตายกันเป็นเบื่อฆ่าแกงกันไม่มีหลักยึด แล้วจึงจะเกิดศาสนาขึ้นมา ในช่วงที่ไม่มีหลักคำสอนยึดเหนี่ยว คนก็จะทำอะไรไม่กลัวบาปบุญคุณโทษ ก็คิดดูในขนาดนี้มีหลักฐานหลัก ในการให้ยึดเหนี่ยวแล้วยังฆ่าแกงกันยังเอารัดเอาเปรียบกัน ยังทำลายหักล้างกัน จะเป็นสามัญชน พระสงฆ์องค์เจ้า หรือเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินในโลกนี้ ก็เราจะเห็นกันทางนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไปช่วง ปลายศาสนา ก็จะยิ่งพบปัญหาอย่างนี้มากขึ้น โอ้ยแมลง จะพบปัญหาอย่างนี้มากขึ้น และถ้าหมด อายุศาสนา 5,000 ปีไปแล้วเนี่ย เขาเรียกช่วงสัทธดันดรกลับ สัทธันดรกลับเนี่ยเป็นช่วงว่างศาสนา พวกที่ บำเพ็ญภาวนา รู้เห็น ก็จะอยู่ตามป่าตามเขาจะไม่อยู่ในบ้านในเมือง เพราะ บ้านเมืองมีแต่ปัญหา นะครับ พระพิมพ์นี้ ท่านให้ชื่อว่าพิมพ์เกศบิด ช่วงแรกๆ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว กว่าจะ ทำให้เกิดความมั่นคง ผู้ที่จะรองรับบารมีของพระพุทธเจ้า ก็บุคคลที่ใกล้ชิด ชุดแรกก็คือ เบญจภัคคีหรือปัญจวัคคีย์5พระองค์ พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นองค์แรก ที่พบพระพุทธเจ้าก่อน แล้วก็หลบไป เพราะตกลงกับ เพื่อน ทั้ง5ท่านไว้แล้วว่าเราจะไม่ต้อนรับพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เสียสัจจะ หันมากินข้าวใหม่มาฉันข้าวใหม่ก็เลยหนีเลย ไปอยู่ที่ไหนครับหนีไปไหนไปอยู่ป่าอิสิตนะมฤคทายวัน ผมไปมาแล้วนะครับ ผมโชคดีไปมาหมดแล้ว4สถานที่สังเวชนียสถาน4ตำบลผมไปมาหมดแล้วผมจึง เข้าใจได้มากขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อ เริ่มต้นศาสนาก็ต้องหากำลัง คนมาช่วย นึกถึงอาจารย์พระสอง ทั้งสองพระองค์ ทั้งสองพระองค์ก็ตายไปแล้ว อีกองค์ก็เพิ่งตายไปเมื่อเช้านี้เอง แล้วก็อีกองค์ก็เข้าไปเป็นพรหมไม่มีรูปแล้วจะเห็นว่าแม้แต่พระพุทธเจ้า ยังรำลึกถึงพระอาจารย์ของพระองค์ นะฮะผู้มีพระคุณ เมื่อผู้มีพระคุณตายไปแล้วก็ต้องไปนึกถึง คนที่ใกล้ชิด อธิษฐานรับใช้ ก็ปัญจวัคคีย์ พอปัญจวัคคีย์แล้วเนี่ยอยู่ที่ไหน ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ก็ไปโปรด ถามว่าไปยังไง โดยหลัก ถ้าระยะใกล้ๆพระองค์จะ เสด็จพระราชดำเนินไป ถ้าไกลก็จะเหาะไปครับ ใครจะเข้าใจ ผมไม่เข้าใจผม ก็เรื่องของคุณของท่านผมศึกษามา ถ้าคุณได้ศึกษา คุณจะรู้เลยว่า ผม มีความรู้จริง ผมมีความรู้จริง เพราะพ่อผมชื่อโตศึกษาจากพ่อ พ่อผมชื่อจอมศึกษาจากรัชกาลที่5ฉะนั้นพระพิมพ์เกศบิด เมื่อ จะเผยแพร่คำสอนก็ต้องเอาคนใกล้ชิดเหมือนผมทำอยู่ขนาดนี้เนี่ย จะเผยแพร่บารมีของพระองค์ท่าน ก็ต้องรวบรวมลูกหลานของพระองค์ท่าน หรือผู้ที่เคารพนับถือพระองค์ท่านศึกษาเรื่องพระสมเด็จ จึงเปิดชมรม ศึกษาพระสมเด็จแท้ขึ้น แล้วใครมาได้ก็มา มาไม่ได้ก็ศึกษาทาง YouTube นี่แหละครับนี่เป็นวิธีการเผยแพร่ ฉะนั้นพระ ศาสนา ในช่วงแรก ใช้คนน้อย ไปเผยแพร่ใครสนใจก็ให้พาเข้ามาหามาบวชให้ ตอนหลังมั่นคงแล้วก็ แน่นอนแล้วก็ ให้ปัญจวัคคีย์บวชให้เอง ถึงปัจจุบันนี้ ไม่มีปัญจวัคคีย์แล้ว มีแต่สมมุติสงฆ์ ก็ทำหน้าที่ บวชไป ตามหลักการ ฉะนั้นพระศาสนา จึงกว้างใหญ่ไพศาลไปเป็นระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้ 2,000 กว่าปี และ ผมได้เรียนได้ว่าศาสนาหนึ่งเนี่ยมีอายุประมาณ 5,000 ปี ทุกศาสนาทุกพระองค์ที่มาตรัสรู้ คำสอนจะอยู่ตั้งมั่นอยู่ 5,000 ปีแล้วก็เสื่อมสลาย ท่านจึงสร้างพระเกศบิดไว้ให้รู้ว่า ความมั่นคงจะน้อยลงไปเรื่อยๆ ศาสนาจะเรียวปลาย เมื่อสมัยผมเป็นเด็ก ผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมเนาะ ผมเป็นคนบ้านนอกครับ พระเดินบิณฑบาต ชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนาเมื่อเจอพระปั๊บจะนั่งลงเลยครับ บางทีก็ยกมือไหว้บางทีก็กราบเลยนะครับผมเห็นกับตาผม ผมเป็นเด็กวัด ที่เป็นโตตามหลังหลวงพ่อหลวงพี่ ชาวบ้านจะ หยุด ถ้าเดินสวนทางก็จะหลีกออกห่างให้พระเดิน อย่างนี้เป็นต้นนั่นบอกให้รู้ว่าความมั่นคงทางจิต เชื่อ ในศีลอันบริสุทธิ์ ของพระสงฆ์ ซึ่งขอพูดนิดนึงพระสงฆ์ปัจจุบันเนี่ย เป็นที่รู้กันว่า สมมุติว่าเป็นสงฆ์เท่านั้น การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น้อยลง บางคนบางท่าน ยังคุยโม้โอ้อวดว่า มีศีล227ข้อ วันนั้น ตำหนิติเตียนผมมาในเพจ พอสวนกลับไป2ทีลบทิ้งเลย นั่นบอกให้รู้ว่า เข้าใจผิด ยังดีนะครับที่พอสำนึกได้ ต่างกับคนบางคนขณะนี้ยังตำหนิติเตียนผมท่านนั้นท่านนี้อยู่ คนจะดี มันก็ดีคนจะชั่วมันก็ชั่วห้ามกันไม่ได้ครับ สำหรับพระเกศบิด ท่านสร้างไว้เป็นปริศนาธรรมเพื่อให้รู้ว่า พระศาสนาจะเรียวป่าย สร้างแต่เป็นเณรนะครับสวยมาก เนี่ยสร้างแต่เป็นเณรตั้งแต่สวยมาก มีแม่พิมพ์ด้วย พระพิมพ์นี้สร้างแต่เป็นเณร ที่ผมทราบข่าวมาว่า จะมีการ ตรวจสอบอายุพระ และ ถ้าพระที่มีแม่พิมพ์ด้วย จะได้รับความสนใจเป็นอันดับหนึ่ง ตรงนี้แหละครับ ผมเชื่อว่าที่ผมให้ความรู้ไปเนี่ยจะได้ประโยชน์สำหรับคนหลายคนมาก ถ้าไม่มีแม่พิมพ์ก็ตามเก็บพระ ถ้ามีแม่พิมพ์มีพระก็ถือว่าได้รับความสนใจสูงเป็นอันดับหนึ่ง ถ้ามีเฉพาะพระ ก็เป็นอันดับสอง นะฮะแล้วก็ไปดูความสวยงาม ของพระอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเรียนประกอบให้พวกเราที่เป็นนักสะสม ศึกษาแล้วเก็บ แล้วก็มีปัญหาก็ถามมาครับ